เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Garten of Banban ภาคที่1เลยนะ เห็นภาคล่าสุดมันออกมาแล้ว <laughs> ภาคแรกยังไม่ได้เก็บเลย ก็เลยกะว่าจะมาเก็บภาคแรกก่อน ปกติติดอยู่กับอาร์คตั้งนาน ได้ออกมาเล่นเกมอื่นบ้างสักที โอ้ยเอียนไดโนเสาร์โอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่า New Game ยังไม่เคยไปดูของคนอื่นเลยเคยแตะเล่นมั่งสำหรับผู้ปกครองที่ลูกๆหายไปเวลาเป็นเรื่องละเอียดอ่อน คลิกที่นาฬิกาเพื่อให้เวลาเดินเร็วขึ้น ให้เวลาเดินเร็วขึ้นเหรอ หมายถึงให้เดินเร็วขึ้นหรือว่าให้ดูช่วงเวลาอื่นๆคือยังไงเราต้องคลิกนาฬิกาเพื่อเลื่อนเวลาหรือว่าอะไรนี่คือสคริปต์ เลื่อนเวลา เฮ้ยแล้วยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ยังไง เหมือนเริ่มตั้งแต่ประตูปิดแล้วก็ประตูเปิดแสดงว่าเรามาอันนี้เป็นเวลาตั้งแต่ก่อนที่ว่าโรงเรียนจะเปิดเลยหรือเปล่า เนี่ยปิดแล้วมืด มืดตึ้น แต่ละช่วงเวลาผ่านไป กด WASD โอเค movement ปกติ กด E เพื่อ สำรวจเหรอสำรวจสิ่งของ กดชิปเพื่อวิ่ง อันนี้วิ่งแล้วเหรอเหมือนไม่ค่อยเร็วเลย ban อะไรเนี่ย Kindergarten คืออะไร Kindergarten โรงเรียนอนุบาลใช่ไหม โรงเรียนอนุบาล banban บูธ อันนี้คือ jumbo Josh โอ้ เห็นบ่อยอยู่ตัวนี้ เห็น ในเฟซในอะไรเปิดเจอ jumbo Josh เผย กินผักผลไม้ให้แข็งแรงเหมือนฉันสิโอเค อันนี้อะไร cafeteria cafeteria โรงอาหาร อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ใช่ปะโรงอาหารอันนี้ก็คือโรงอาหาร อันนี้สติงเกอร์ฟิชโอ้มีแต่ละตัวเลยขึ้นมาเหมือนแบบพวกตัวการ์ตูนในโรงเรียนเด็กนี่แหละมันก็โรงเรียนเด็กนี่หว่าสติงเกอร์ฟินเผยการมีอาวุธมากมายทำให้ฉันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากเหรอไม่ใช่อาวุธดิ arm พอแปลแบบใน Google แล้วมันจะเป็นแบบอาวุธที่แท้ไอ้นี่ arm นี่มันแปลว่าหลายมือไม่ใช่เหรอ มีมือเยอะการมีมือเยอะทำให้ฉันช่วยคนได้มากขึ้น แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ นี่ก็เรามาห้องนี้หรือว่าเราต้องออกประตูเมื่อกี้ไปที่ว่ามันมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมา ก้มไม่ได้เหรอหรือว่า control ไม่ได้ก้มไม่ได้ แล้วเวลาเราสำรวจเมื่อกี้มันบอกว่ากด E เพื่อ เนี่ยกด E เนี่ย ไม่เห็นทำอะไรได้เลย ประตูพังแล้ว เฮ้ย นี่อะไร เหมือนคีย์การ์ดอะไรสักอย่าง โอ้ เราใช้คีย์การ์ดนี่หรือเปล่าที่เปิดประตูเมื่อกี้ อันนี้ใหม่มากเลยนะ <laughs> ไม่เคยไปดูคนอื่นเลย ภาคแรก เฮ้ย หลบ spoil มานาน อันนี้คือโดรน โดรนนี่หยิบได้ไหมเหมือนมันใช้งานโดรนได้นี่เกมนี้ ไหนอะโดรนอะ รีโมท require 2แบตเตอรี่ อ๋อ ต้องการแบตเตอรี่2อัน แล้วนี่อะไร ถึงแม่หนูซ่อนอยู่ในห้อง แต่ว่าต้องสู้กับสัตว์ประหลาด monster นี่สัตว์ประหลาดใช่ไหม มันจะทำให้แคลร์เป็นเหมือนกับหนู คือยังไงอ่ะ อันนี้คือ น้องกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ย แล้วเรากดออกไง คือมันจะทำให้เพื่อนของเขาเป็นสัตว์ประหลาดเหรอ หรือยังไง ไหนแบตเตอรี่2ก้อน เขาบอกต้องการแบตเตอรี่2ก้อน เราต้องไปแบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ห้องไหนอะ ห้องนี้มีไหม นี่ไง1ก้อน แล้วก็อีกก้อนหนึ่งอะนี่อยู่นี่ ไม่วางไกลกันจังว่าใครเอามาวาง มึงแอบเอามาวาง เดี๋ยวนะ อ้าว เฮ้ย ใส่ในนี้ปุ๊บโดรนก็คือมาเลย แล้วเราสั่งโดรนยังไง คลิกซ้ายคลิกขวาหรือว่ายังไง กดเมาส์ซ้ายเพื่อใช้ของเล่น อันนี้กดเมาส์ซ้ายแล้วสั่งไป โอเค ไปแล้ว1อัน แล้วอันนู้นน่ะ อันนู้นได้ปะ คลิกขวาเพื่อ teleport มันกลับมาใกล้ๆ โอเค บางทีมันก็หยุดเหรอ หรือว่า การควบคุมบางทีมันก็หยุดลง หรือว่ายังไง อ๋อ ต้องเปิดประตูด้วยกัน อันนี้ มึงมาทำไม เอ๊ะ <laughs> โอ้ย อันนี้ก็เป็นห้องของ banban เหรอ เราเข้าไม่ได้เหรอ The end is here จุดจบอยู่ตรงนี้ อันนี้ banban พูดว่า การแบ่งปัน คือความห่วงใยตับอ่อนของคุณเป็นของฉัน What? เฮ้ย อะไรของมัน banban ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย ก็คือเราต้องไปไหนบ้างเมื่อกี้ไอ้นกนั่นมาจากห้องนั้น อ๋อ นี่ทางเข้า อันนี้คือตู้กระจกที่เราเดินชนเมื่อกี้ ไอ้ที่ว่า จุดจบอยู่ตรงนี้ก็คือเราอาจจะจบอยู่ตรงนี้ก็ได้ <laughs> เข้าห้องไม่ได้ เดินมาดูหน่อยในห้องมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือต้อง teleport มา อ๋อ teleport คลิกขวา ตับอ่อนของคุณเป็นของฉันนะ ไอ้บ้าเอ้ย แต่บ้าง อะไรเนี่ย Nasty Corner มุมซุกซน ไหนใครดื้อมานี่มา แล้วนี่มันทำอะไรกับมันได้ไหม ไม่น่าจะได้เดี๋ยวเพราะว่ามันไม่มีสีปกติอันที่เข้านี่ต้องมีสีป่ะ ประตูนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ โอเคแล้วเนี่ย ทำไมห้องนู้นมืดวะ ใช่ห้องที่เราต้องเข้าไปป่ะ เมื่อกี้เห็นมีตัวนกอะไรสักอย่าง น่าจะชื่อ Opera Bird ป่ะ อูกาบูกาบูกาอูกา กัปตันฟิดเดิลพูด มึงพูดอะไร กูไม่เข้าใจ อันนี้ บันบาลีน่าเหรอ บันบาลีน่าพูดว่า ความเมตตานั้นฟรี ดังนั้นจงโปรยมันไปทุกที่ โอเค ควรมอบความเมตตาให้กับทุกคน แต่ว่าเราต้องเข้าห้องนี้ใช่ไหม เหมือนจะเป็นห้องนี้เมื่อกี้ ว้าว <laughs> ไอ้นั่นมันเป็นรูปปั้นหรือว่ามันเป็นตัวมันวะ ตัวมันแน่เลยผมว่านั่นน่าจะตัวมัน ใช่ป่ะ ถ้าเราไปใกล้ๆเราจะ โดนมันทำอะไรหรือเปล่า Opera Bird Mission Opera Bird Mission เหมือนให้ collect egg ป่ะ หรือว่ายังไง หิวอย่างไม่น่าเชื่อป้อนไข่หกฟองเพื่อรับรางวัล อันนี้ ball pitch court เป็นสนามบอลเหรอ หรือว่าบ่อบอล บ่อบอลดิบ่อบอลปิด ป้อนไข่6ฟอง แล้วเราจะหาไข่จากไหน วันนี้มีไข่ไหม ไม่ขยับเนาะ โอเค ไม่ขยับ อ่ะ นี่อะไรเนี่ย กดแล้ว กดแล้วเกิดอะไรขึ้น ไหนไข่อ่ะ ไม่เห็นไข่เลย Opera Bird ไข่อยู่ไหน ตรงนี้ กดใช่ไหม กดได้ไหม โดรนมายัง โดรนไปติดอยู่ไหนอ่ะ เหมือนจะมาแล้ว โอเค ชนเข้าไป ไหนไข่ นี่ไงไข่มาแล้วฟองแรก เอาไป หิวใช่ไหม ให้ เล่นกูไหมเนี่ย โอเค หาไข่เพิ่มเพื่อให้โอเปร่าอีก ก็น่าจะเป็นตรงนี้อีกทีป่ะ แบบเคาะ หรือว่ายังไง ไม่ใช่หรอ เออ มันมีจำกัดเวลาไหมเนี่ย เฮ้ยเราจะต้องทำยังไงอะไข่อยู่ไหนอีกนี่ไข่อีกฟองนึง โอเคเจออีกฟองแล้ว นั่นฟองที่3โอเค3ฟองแล้ว เหลืออีก3ฟองเมื่อกี้เหมือน ให้ไป1ป่ะหรือว่ามันต้องแบบให้ทีเดียว อาจจะต้องให้ทีเดียว อยู่ไหนนะ ข้างหลังนี่มีไหมไม่มี แล้วอยู่ไหนอ่ะ มันไม่อยู่ข้างนอกหรอกน่าจะอยู่ในห้องนี้ เอ้ยนี่ไง ฟองที่4ป่ะอันนี้ ทำไมหยิบไม่ได้อ่ะ เฮ้ยหยิบไม่ได้โอเคฟองที่4มีไหม ตรงนั้นเหมือนเก็บไปแล้วไม่น่าจะมีแล้วแหละ ข้างหลังนี่มีไหมไม่มี อีก2ฟอง ก็อยู่ใกล้ๆมันเลยฟองหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปเก็บอันสุดท้ายแล้วกัน4ฟองแล้ว ข้างบนนั้นข้างบนนั้นมีอีกฟองหนึ่ง โอเคไม่ลุกมาเนาะ ฟองที่5นั่นฟองที่6อยู่ตรงนู้น กูไปตรงเนี้ยอ้อมไป โอเค อ้อมไปแล้วกัน อย่าทำอะไรผมนะ อย่านะ ผม อยู่ตรงนี้อ่ะ ต้องเห็นแน่มันตลอดเวลาเสียวเว้ยโอเค ครบไหม6ฟอง3 3แล้ว4 5 6โอเคครบ6ฟองแล้วเล่นกูไหม ไม่โอเคมันไม่เล่น เดี๋ยวนั่นคืออะไร claim reward โอเค เป็นบัตรผ่านเนาะบัตรผ่านประตูไหน ไปกันครับ เราต้องไปทางไหนต่อ มันบอกหรือว่าอันนี้เป็นห้องของ Opera Bird ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้บัตรผ่านเป็นสีอะไร ไม่ใช่ของอันนี้ ไม่ใช่ของอันนี้ สีแดงนี่น่าจะ banban อันนี้ก็น่าจะไอเนี่ย บันบารีน่า ต้องหาอุปกรณ์เหรอ ฮะจำเป็นต้องใช้เครื่องมือทำลาย ในการถอดออก เราต้องใช้เครื่องมืออะไรในการถอดมันออก มีค้อนไหมอ่ะเอามางัด ก็เหมือนจะไม่มีปะ อยู่ตรงไหน แล้วเนี่ย เฮ้ย เรากดเปิดได้แสดงว่าตรงนี้ดิ แล้วถ้าจะเข้ามาตรงนี้เราก็ต้องเอาโดรนมาชนตรงนี้ก่อนปะ น่าจะต้องเอาโดรนมาชนฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าเรียกเข้าไปข้างในไม่ได้ ไปแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้น แล้วก็สั่งให้มันเข้าไปชนข้างในนั้น ได้ไหม The end here is here อุ้ยแตกเลยเหรอวะ เดี๋ยวนะ นึกว่าจะเข้าไป <laughs> แตกเลยขอโทษครับ โอ้โห ประตูเปิด อ๋อ ได้แล้วค้อน อันนี้โน้ตอะไร ความฟุ้งซ่านที่หนึ่ง แล้วยังไงต่อ น่าจะไปได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ได้ค้อนแล้วเราก็น่าจะงัดได้ แต่จริงๆงัดอันนี้มาแทนก็ได้เนี่ย เอามางัดมาแล้วก็ฟาดเลย นี่ ไม่ลงมาใช่ไหม โอเค โอเคนะ เฮ้ย ก็น่าจะตัวมันสิ ฉากนี้เคยเห็นอยู่ เหมือนเคยเห็น มันใช่ไหม เรียกโดนก่อนเลยครับ Don't stop เราต้องไปยังไงอ่ะ มันต้องเอาไปโขกตรงไหน หรือว่า แน่เลยอันนี้อันแรก โอเค อันนี้อันที่หนึ่ง แล้วเราก็ต้องข้ามไปใช่ไหม ใช่แหละ อย่างนี้ ใช่แน่ๆ แล้วโดนอ่ะ เราจะเรียกยังไง โอเคครับผม โดดขึ้นใช่ไหม แล้วกดอันนี้เพื่อให้มันไป อย่าเพิ่งมานะครับ ผมขอไปก่อน อยู่ดีๆ เพลงก็บรรเลง โหลดผี อย่างนี้มันโหลดผีแน่นอน เอ๊ะ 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 อ๋อ เลี้ยวมาเราต้องไปทางนี้ ต้องออกทางนี้ ไป โอเค ไม่มีอะไรเนาะทุกคน ไม่มี โอเค เราไปก่อน กดอันนี้อีกทีหนึ่งเราก็ต้องข้ามใหม่ เพราะงั้นตอนนี้เรายังไม่ข้าม What my color อ๋อ สีของฉันคือสีไหน ใช่ไหม มันก็สีชมพูไง ใช่ไหม อันนี้หมายถึงฉันนี่หมายถึงแกใช่ไหม ใช่ไหม นี่ ใช่ป่ะ ถูก นี่ สีชมพูถูกแล้ว แล้ว jumbo Josh jumbo Josh สีเขียวใช่ไหม jumbo Josh สีเขียว มิดมารีน่า มิดมารีน่าสีขาวป่ะ ไหนอะสีขาวอยู่ไหน ban banban สีแดงถูกแล้ว จะเปลี่ยนทำไมเนี่ย เฮ้ย เปลี่ยนทำไมเราเนี่ย เฮ้ย ไม่แดงสักที โอเค ไอเนี่ยสีอะไรอ่ะ สีอะไร เฮ้ย จะกลับไปดู <laughs> ยังไงเนี่ย สุ่มก็ไม่ได้ด้วยสี ไม่รู้สีไหนจำไม่ได้ นี่ป่ะ น่าจะสีนี้ แล้วไอ้ สติงเกอร์ฟินน่าจะเหลือง เหลืองถูกแล้วดิ เมื่อกี้เหลืองถูกแล้ว ไม่มีเนาะ ไม่มีอะไรมา โอเค เอาสรุปไม่ใช่สีเหลืองเหรอ โอเค อันนี้บัตรของห้องไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ What What ไม่นะ โอ้โห มันมาทางนี้นี่เอง แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ เราก็ต้อง กระโดดข้ามอันนี้ไปก่อน ถูกไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ทันแล้ว โดนแน่เลย อุ้ย ไปแล้ว โอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย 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 ไปแล้ว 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 อยู่ไหน โอ้ยังไม่มา ยังไม่มา เฮ้ย แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ เฮ้ย ต้องปิดอันนี้ ลืออ้าย โอ้ย โอเค ต้องไปปิดไอ้ตรงนั้นใช่ไหมที่มันบอก emergency อะไรเงี้ย emergency stop อะไรสักอย่าง โอเค เริ่มใหม่เลย ต้อง มาก่อนอื่นโดรนเคาะนี้ก่อน ใช่ไหม โดรนเข้าไปเคาะได้ยัง ยังไม่ได้อีกโดรนต้องรอมันอีก กว่าเราจะไปได้ โอเคยังได้ยัง ขึ้นแล้ว โดนเคาะโอ้ยมันมาถึงแล้วเนี่ย โดรนช้าเหลือเกิน ไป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 เราไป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  รอบนี้เราจะไม่หันไปดูเราจะไปเลย ข้ามมาแล้วก็ อันนี้ไหมโอเค <laughs> กรีดการ์ด ตกไปแล้วโอเค บ๊ายบาย ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว ออกจากโรงเรียนนี้แล้ว ไม่อยู่แบบไม่อยู่เลยอ่ะไปแล้ว ออกทางนี้ป่ะ ไม่ใช่นี่เมื่อกี้ ไม่ใช่ประตูนี้สีส้มๆเดี๋ยวเมื่อกี้เท่าที่จำได้โอเคไป เราไปกันต่อ ที่นี่ที่ไหนครับ Holy crap นี่คือคลาส E ชื่ออะไรอะอาร์ตแมนเหรอ อาร์ตแมนอดัมอยู่คลาส E ใช่ไหม จากมอนทรี MGL ที่นั่ง D2 เป็นการ์ด อะไรอะการ์ด เครื่องบินใช่ไหม ใครจะไปขึ้นบิน อันนี้ เราต้องกดตรงไหนเนี่ย มีอะไรให้เรากดบ้างเหมือนไม่มีอะไรให้กดเลยอันนี้ก็ มันยังไม่ขึ้นสีอะถ้าไม่ขึ้นสีก็แสดงว่ากดไม่ได้ ทีวีก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่มีสีอะไร แล้วเราต้องทำยังไงอะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวแล้วห้องนู้นก็ไม่มีอะไร เราหนีมาห้องนี้เสร็จเรียบร้อย จากนู้นปึ๊บเข้าห้องนี้ยังไงก็ต้องเข้าห้องนี้แน่นอน หลังจากเข้าห้องนี้ปุ๊บ นั่นดิไม่เห็นมีที่ไปเลยนี่มัน สุดแล้ว สุดแล้วไงต่อ สุดจัดในย่านนี้เอ๊ะโห มาซ่อนไว้ตรงนี้เลย กว่าจะหาเจอแล้วไงต่อ อันนี้ก็คือขึ้นสีแล้วป่ะ เคาะ โดรนชนเข้าไป โอเค จะให้เราดูทีวีป่ะหรือว่ายังไงอ๋อไม่เกี่ยวกับทีวีอันนี้คือระบบไฟโอเคระบบไฟติดแล้ว เฮ้ย อันนี้ <laughs> ล็อก cutscene ติด cutscene เอ๊ะมีใครมาไหมนะเอ๊ะตรงนี้มีใครหรือเปล่า หลบหน่อย ลงได้ไหม ลงไม่ได้ โอเคแล้วมันคือเอ้ย อ๋อลิฟต์มาแล้วตกใจหมด ตกใจ เสียงลิฟต์ก็ตกใจไปหมดอะอะไรวะเนี่ย ไปลงยังไงต้องกดอะไรหรือเปล่าเราอันนี้อ๋ออยู่นี่ โอเค puzzle มันนี่แบบ <laughs> เหมือนสร้างมาเพื่อกวนโดยเฉพาะเลยอ่ะ เฮ้ยเห็น ตัวชมพูชมพู มันยังอยู่เนี่ยตรงนั้นน่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย jumbo Josh เหรอ อยู่ไหนอ่ะนี่หมุนรอบด้านแล้วนะยังไม่เห็นตัว อะไรเนี่ย เฮ้ยเราทำอะไรได้บ้างอ่ะ ไว้เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย ล่วง โอ้ย แพ้ cutscene นี่หว่าอย่างนี้ หนีไปไหนก็ไม่ได้ เอ้า เดี๋ยวนะ จบแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย แป๊บเดียวเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับ Garten of Banban โรงเรียนเด็กอนุบาล part ที่ 1 ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ